ที่ 2 กันยายน 2566 นะครับ ตรงกับวันเสาร์ วันนี้นะครับก็จะเอาเศษอาหารที่ตัวเองได้ใส่ในถังวิเศษไว้นะครับ <laughs> มาทำปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร อันนี้คือเศษอาหารนะครับ ที่ผมไม่ได้ตัดตูดนะครับ ตัดตูด อันนี้ยกขึ้นมาละ ขึ้นมาละ ก็มีข้าวเคออะไรเยอะแยะนะครับ ซึ่งส่วนผสมก็คือเศษอาหารหนึ่งส่วนนะครับ อันนี้ก็คือขี้วัวครับ ขี้วัวแห้งๆของเรานี่เองนะครับ หนึ่งส่วน นี่คือใบฉำฉานะครับ หรือใบก้ามปูเนี่ยเองหนึ่งส่วน นี่ก็คือดินนะครับ ดินหนึ่งส่วน เราก็จะมาผสมผสานกันนะครับ เพื่อให้เป็นปุ๋ยนั่นเอง เป็นปุ๋ย ซึ่งการผสมก็ผมก็จะเอาเศษอาหารนะครับ เศษอาหารนี่เทก่อนนะ เดี๋ยวขั้นตอนการผสมเดี๋ยวผมมาให้ดูอีกทีนะครับ <laughs> เนาะ แล้วก็จะใส่ถังหมักไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถังที่จะหมักไว้นะ คือให้อากาศมันเข้าด้วยนะครับ เพราะจะมีรูมีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราหาฝามาปิดกันเองครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆ แต่นางลาย <laughs> มาประจำเลยนะครับ นางลายมาประจำเลย เขาจะชอบมานะครับ วันนี้ก็ฝนลินๆ ฝนลินๆ เดี๋ยวผมต้องหาหมวกใส่สักนิดนึง เดี๋ยวจะเป็นหวัดนะครับ เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยดีกว่า